หอยเยอะมาก อันนี้ก็หอยนะทุกคน หอยนางรมเล็กยังไม่โต เป็นไงครับบรรยากาศ
บรรยากาศ
นี่เราจะมีการตำ
ก็ร้อนอยู่นะครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรปิกนิกเหรอ
ส้มตำ
ปิกนิกครับปิกนิก
บิ๊กแม็ก
ไม่ได้ลูกปลาดาวอ่ะ
มึงกินไปดิอ่ะกูให้มึงกินนะ
เขาไว้ความสวยงามนะลูกเนี่ยเด็กอ้วนอ่ะ
กินกินไปเลย ไม่ห้ามมึงกินนะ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 กินรส
อะไรก็อยากกินตลอด ไหนดูดูสิ โอ้ยโอ้ย นะเอามา
เรียบร้อย
อะไรเรียบร้อยกูยังไม่เรียบเลยมึงเรียบร้อย
นี่
สวัสดีครับวันนี้ส้มมิจิโต้
บอกไม่รู้กี่ที
channel วันนี้จะมาเป็นทะเลครับ
เอามาปิกนิกหรือเปล่าครับ
ทะเลแบบใหม่ครับ
แบบใหม่ที่ไหนก็เหมือน
ทะเลแบบไหนวะ
ที่ใหม่ครับ
อ๋อที่ใหม่มันจะชอบมาเที่ยวทะเลมากๆเลยนี่เรามาปิกนิกกันนอกบ้านใช่ไหมครับ
ครับดูอาหารแล้วครับ
แล้วก็
กุ้งกับกุ้งครับ
กุ้งกับกุ้ง
กุ้
พูดผิด
งกับปลาหมึกครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีตำบัก
ตัวกุ้งอย่างใหญ่
ดู
ฮุ
เลย
มีดครับ
งตำบักฮุง มีตำบักฮุงแล้วก็จะมีวัยรุ่นวัยรุ่น
ลืมเอามีดมานะครับ
เอามาพร้อมกันครับแต่ไม่ได้มารถเดียวกันครับ
วัยรุ่น แล้วก็จะมีการหว่านปลาโอ้โอ
อย่าแย่งกันพูดลูก
ไม่ได้มารถเดียวกันนะครับ
เจ้าเมื่อกี้เซ็กซี่เหรอโชว์พุงเหรอ
ร้อนอ่ะ
ไอ้นายมารถอะไรมารถทัวร์เหรอ
เออ รถสีขาวครับ
โอเคครับ
รถสีขาว รถทัวร์ใช่ไหมรถทัวร์สีขาว
สามคนนี้ไม่ได้มารถครับ
หอยค่ะทุกคนหอยหอย
มารถไฟใช่ไหมสามคนนี้
นี่หอยตอนนี้หอยอันนี้เปิดแล้วอ่ะ
น่ากินจัง
เฮ้ยไม่มีค่ะ ตอนนี้คือไม่มีแล้วตัวตายแล้วก็จะอ้าปาก โอ้วันนี้เรามาทำอะไรไม่ต้อง ปิกนิกหรือเปล่า
ดีนะกูไม่เอาแนวนี่มาพ่อมึงบอก
วันนี้เรามาปิกนิกนะฮะ
ไปทะเล
แนวนี่ พ่อว่า
ทะเลแบบใหม่แต่มัน
อะไร
นี่ครับ
มีโคลนดูดนะครับ
วันนี้เราจะมาจับปลากินกันข้างทะเล
มึงจะกันแดดเหรอ มึงบ้าเหรอกูไม่ใช่เป็นคนบ้า
หอยเยอะมาก อันนี้ก็หอยนะทุกคน หอยนางรมเล็กยังไม่โต นี่ก็หอยหอยหอยทั้งหมดเลย เยอะมาก โมจิโต้ไปไหน ได้แล้วหอยนางรมหนึ่งตัว เออ
นางลม
โห คือหอยนางรมเยอะมาก
ที่เอาให้
แต่ว่ามันตัวเล็กๆอยู่เลย แต่ตัวเล็กๆก็อร่อยอยู่นะ
เอามาเลย
เอามาได้ไง
อันไหนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ นู่นเขาแกะแล้วทางนู้น
เดี๋ยวนี้เลย
ทุกคนก็หาหอยหาปูหาปลา ไปเราไปทำอะไรกินกัน
โอเค เขา
วันนี้เราจะมาปิกนิกกันนะคะ
กระโดดก่อนนะ
เมื่อกี้โดนปูหนีบ
นะครับ
โอ้ เจ็บมาก
มาครับ โดนหนีบเลย ไม่เห็นจะมีโคลนดูดเลย บอกแปะ
เอาแหมาหว่านปลา
เฮ้ย โอ้
ปูอีกแล้วเหรอ หอย
หอย ตาตองมีหอย ตรงไหน
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่เท่านี้
นี่ตกมานะคะ
อันนี้คือพ่อวะ
ตกมาตรงไหนครับ
ตกมานะคะไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
ตกตุ๊บเลยครับ
ตังตกหรือเปล่าตอนควัก
โมโต้ดูซิตัวใหญ่ไหมลองจับดูซิจับดูสิ จับดูให้หน่อย
ว้าวใหญ่เย็น
โอ้ตัวใหญ่เท่าหน้าโมโต้เลย เป็นไงครับบรรยากาศ
บรรยากาศ
นี่เราจะมีการตำส้มต
เขาเรียกอะไรปิกนิกเหรอ
ปิกนิกครับปิก
ปิกนิก
ำตำส้มเสร็จแล้วนะจ๊ะลวกปลาหมึกต้มกุ้งนะจ๊ะ
เอามาวางกระตุกให้มันนั่งตรงนี้อ่ะเฮ้โอ้ตาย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 พ่อบ่อ่ะเอากิมโบแฮปลาร้าเลย
ไว้มาได้อ่ะ
โบแฮ
โอ้
อันเจ้าโอ้เก๋าลงที่บันเกลก็
มันจะกินอะไรครับ
เจซี่เรียบเจซาเรียบ
ลิงกินส้มตำจ้ะ
ไอ้มันมีขึ้น
เมื่อกี้โมจิโต้วิ่งหนี
ไปยิบเอา
ลิงเพราะลิง
เย็นๆเลย
ขู่จะกัด
เออที่นี่ได้บ่องปูกระแปะแล้วนี่พี่ปิงเรียกจาเดี๋ยว
โมจิโต้ระวังลิงขโมยโทรศัพท์นะ
โอ้ยมดพ่อ
ไปแล้ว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 
ปูกระแปะพี่ปิง
โมจิโต้ทำไมลิงไม่ไปหาผลไม้กินในป่า
ปูให้เร็ว
จะเป็นไงเหรอ
เออจะไปไหน
What you doing โมจิโต้ไปไหน
ไหนเร็วๆภาพกำลังสวยเร็วๆ
โมจิโต้ครับ โอ้โห สวยมาก
ไปเกาะตะยิบเร็วๆ
อยู่กับวัยรุ่นอยู่กับวัยรุ่น โอ้โห เป็นภาพที่น่าประทับใจ
กินกันแล้ว
ไม่ใช่ว่าชวนตะยิบกิ้งลงไปนะลูก
ไอ้อ้วนมันตกลงไปแล้วมันยากอีก
นะคะ
ครับ
เอาเดียวนะ
เอาแขนออกมึงยังกระ
โมจิโต้ต้องระวังนะ
เอาแขนออกมึงก็ตกแน่
โมจิโต้ระวังนะ
เออโซกโลกอีก
จะลงไปได้ไง
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไม่ต้องลง
นั่งข้างตะยิบแหละ
ขึ้นมาถึงไอ้นายอยู่แล้วจับหันหลังหันหลังเราขานี้ลงมาก่อนเอาขานี้ลงมามันไม่จับไม่ได้เพราะว่าให้ไอ้นายหัดอ้าว
โอ้โอ
อย่างนี้
โอ้โอ
แล้วก็ทีนี้ปล่อยแล้วก็ตรงนี้จับตรงนี้แล้วก็เอาขาก็ลงมาเอาข้างนี้ลงมาก่อนข้างนี้ลงมาลงมาเออ
โมจิโต้อย่าไปจับเบ็ดเขานะลูก
ทำไมอยู่อยู่เฉย ลุ้นดี
มวยโตอยากมวยโตไปจับเบ็ดเขาทำไม
ลงมาไปจับของเขาเลยดิ
มันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว เออ
มาไป อ่ะเอาไป อย่าไม่ต้องถอดรองเท้ามัน เฮ้ยมันมีหอยอันนี้แบบ หอยหนามอ่ะที่กูชอบกินอ่ะ
ตะกี้พ่อกับหวานแหได้หอยหนาม เออ
มีแต่เปลือกเลย
มีพิษนะ
ตอนนี้มันมีพิษด้วย มันลอยขึ้นมา
มันอยู่ในน้ำ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ถุงพลาสติก
พลาสติกที่ไหนไม่ใช่
อันเนี้ยถุงพลาสติกสีเหลือง ไวเตอร์ โอ้โห Let's go. Now we want to change peg. We want to change
กบวัน
ฮะ
วัน
What? Change peg one time.
กูเตะก้อนหินเนี่ย
เห็นอยู่
พังเนี่ยพรุ่งนี้แหละมันจะ
What is that?
นายมีเดินเตะก้อนหินแบบ
ไม่ใช่เขาจะเอาก้อนหินอันเนี้ยเข้ามาถมอันนี้ใช่ไหมถมที่ทะเล ให้มันแบบไม่ให้น้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง
ขึ้นมาตาย
ใช่ เพราะมันจะกัดเซาะมาเรื่อยๆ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 อย่างนี้ไง
เขาก็ห่วงที่เขา
จนน้ำท่วม
มันเซาะไป
ที่มาเลเหรอ
ลดน้อยลงใช่ไหมล่ะ
อืม
จนน้ำท่วม
ถ้าตรงเนี้ยเป็นที่คุณเขาก็จ้างของใครของมันอ่ะ
อืม
นี่ของไทยเนี่ยรถ
ฮู้เดี๋ยวตอนขากลับเราจะไปกิน
เซาะหายไป
ไปกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ใช่
ถมเพิ่มที่เขาออกไป
ข้าวต้มเป็ด
ถ้า
แต่รถคันเนี้ยรถคันสีแดงอะมาตั้งแต่อีกมาตอนแรกเลยเด้
บัวเขาเพิ่งมาถึงหลังเองแป๊บนี่เนาะแบม
โหหอยตรงนี้เยอะมาก
น่ะ
นี่เราย้ายที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
นี่รอยเขากินที่มาเลยนี่ นี่อันนั้นเนี่ยเขาเอาดินมากบแล้ว ตอนแรกมันมาพอถึงนี่
นี่เมื่อกี้เราอยู่ตรง
อันนี้เขาทำดิน อันนี้เขาทำหนา
นี้เราย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วโอ้ยหอยก็ยังเยอะอยู่เลย คนดู
หอยเยอะมากเลยตรงนี้
เนี่ยหอย
หอยนางรมแต่ว่าเอาไม่ได้แล้วน้ำ
กินจนเมาแล้วจ้ะ
ตูน
<laughs> กินจนเมาหอยแล้วไม่ต้องเมาหอยหรือยัง
นี่แน่
จริงแนวอะไรมาเล่น
นี่รอยปลาดาวแบบ
เดน
ซากปลาดาว
ปลาดาวอยากเลยกินจัง
โอ้ ไว้อะไรด้วยกันหนูจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ
ตัวหนึ่งลูกหนึ่งอีกตัวหนึ่งอะไรหยิบขึ้นมาเลย
ซากปลาดาว
ไม่หยิบให้
อยากกินปลาดาวไหม
กินไม่ได้หรอก
มันแห้งจริงมัน
กินได้เหรอครับ มันสามารถนะกินดิบได้
เดียวเดียว
โอเค
มันมีสองตัวมันก็จับสอง
กินไม่ได้ลูกปลาดาวอ่ะ
มึงกินไปสิอ่ะกูให้
เขาไว้ความสวยงามนะลูกเนี่ยเด็กอ้วนอ่ะ อะไรก็อยากกินตลอด ไหนดูดูฟิ โอ้ย อันนี้คือปลาอะไร แอะ เอาเข้ามาเก็บหอย
เอาถังอยู่ไหนวะ
นะเอามา
เรียบร้อย
อะไรเรียบร้อยกูยังไม่เรียบเลยมึงเรียบร้อย
นี่
เอ็นมา
มันมี
หาตัวใหญ่ๆเหมือนตัวน้อยสุด
หอยร่วง
ถ้าเก็บจริงๆได้หลายถังอยู่ด้วยนี่
ต้อง be careful
ไม่ก็บ่น้อยเลยแบบนี้แมงมันอวบอ้วน
ไม่ต้องครับ โอเคครับ
จะลองยิงดูนะ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
เอาทิ้งไปเอาทิ้งไป
ทำไมอ่ะ
ไอ้ลุกที่บ้าน
ไม่อ่ะ
มันไม่ใช่ของเล่นลูก
เราไม่ทิ้งหรอก
มันเป็นของสกปรก
ไม่ยอมทิ้งหรอก
หยัง เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
แต่ถ้ามา
นี่นะ
จะพุ่งอยู่
<laughs>
ที่เหลืออะ
แต่ทำอ่ะ
ยายที่ทางอะไรบินนี่
มาทำไมกันคะ
ไปกินข้าวนอกบ้าน
มาแวะกินข้าวก่อนเป็นร้านธรรมดา
มาไม่หิวข้าว หิวข้าว
มามีหิวข้าวมากมามีหิวบ่นหิวข้าวตั้งแต่อยู่ทะเลแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ อะไรหรอไม่ได้เล่นเลยครับ
อือหือ นี่เป็นของ signature ของที่นี่คือ
อร่อยไหม
ข้าวต้มเป็ด
กินได้ไหม
กินได้ปะ นี่เรากินข้าวกันก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องหมูจีจ้าแสดง
ตรวจ บิน ตรวจพี่ซีเหรอ ไอ้นายตรวจสองทีกูตรวจสองที
วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย